อากาศที่บริสุทธิ์นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาตอนเย็นนะครับก็อยู่ที่บ้านจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็ บรรยากาศรอบๆเป็นป่าหมดเลยนะให้ดู ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ วอรี่ฟิตเนสที่ร้อยเอ็ดนะฮะเป็นฟิตเนสที่ผมซ้อมประจำใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นด้วยกันที่ยิมนี้ได้นะแต่ถ้าที่สารคามก็ต้อง Muscle Man ยิม วันนี้จะพาสร้างกล้ามเนื้อแขนนะครับบึ้มๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แขนมีท่าอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะกำลังอาบน้ำเสร็จยังฟีบอยู่เดี๋ยวไปปั๊มที่ยิมนะฮะ
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot.
โยสวัสดีนะทุกคนตอนนี้วันนี้มาถึงยิมแล้ววันนี้จะเล่นกล้ามเนื้อแขนจะเล่นหน้าแขนหลังแขน ก็วันนี้จะพา up size แขนแบบบึ้มๆเลยถ้าเล่นตามผมในไซส์ก็จะตึงแน่นอนแล้วบางคนที่กล้ามเนื้อเพิ่งวัยรุ่นนะยิ่งขึ้นเร็ว เดี๋ยวมาเล่นตามกันเดี๋ยวผมไปเอาดัมเบลก่อน เริ่มแรกเลยท่านี้ผมจะเปิดหน้าแขนเป็นดัมเบล preacher curl จะเล่นอยู่ที่ท่านี้จะเล่นให้เลือดเข้าไปเลี้ยงหน้าแขนใน20ที เล่น 3-4 เซตแต่ว่าวันนี้จะเอา4เซตเลยตึงๆ
Traces of plastic cups, we're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the
เล่นแขนขวาแต่ก็เปลี่ยนไปเล่นแขนซ้าย แล้วก็เหมือนเดิมจำนวนครั้งเท่าเดิมแต่ว่าพอเซต2 3 4เนี่ยพยายามเพิ่มน้ำหนักขึ้นจำนวนครั้งเท่าเดิมเลย20ท่าแรกเอาเลือดเข้าไปเลี้ยง
What are you waiting for now? And what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light?
นี่ฮะก็ เหนื่อยมากเล่น ดัมเบล preacher curl ท่าแรกเนี่ย เล่นไป4เซตละเซตละ20ทีเลือดโคตรเลี้ยงเดี๋ยวดูสภาพว่า เห็นไหมฮะพอเลือดเลี้ยงมันจะเต่งๆแขนจะแน่นพอดี สภาพเนี้ยอยากให้มันอยู่ตลอดทั้งวันเลยแต่มันไม่ทั้งวันนี่พอเราอาบน้ำมันก็นิ่มลง เนี่ย ท่าที่2ก็เป็นหน้าแขนเหมือนกันแต่เล่นแบบเป็น cable bicep curl ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ โอเค ทีนี้เราก็มาปรับน้ำหนัก warm
Two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? Yeah, what the hell are you waiting for now?
เล่นแขนต้องได้แขน เล่นแขนต้องได้แขนวันนี้ท่าที่2ก็เล่นท่านี้เราเล่นแบบ ใช้ตัวบาร์ตรงเล่นขึ้นสุดลงสุดเล่น warm 20แล้วก็เล่นจริงอีก3เซตเซต warm ไม่นับนะเมื่อกี้เล่นจริง3เซตก็จะเล่น12ทีหนักๆ12ที15ทีโฟกัสเน้นโฟกัสเกร็งให้ได้ทุกดอกมันจะขึ้นสวยหน้าแขนโอเคป่ะ น้ำหนักก็ประมาณนี้ไม่ได้เล่นเยอะมากไม่ได้ overload อะไรขนาดนั้นแต่เน้นโฟกัสอย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่คนที่ซ้อมหนัก โอ้ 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 โอ้5 ที เออ โอ้ เออ Go โอ้ เสียบก่อนไหมอ๋อไม่เป็นไรพี่ ได้ เนี่ยทุกคน ท่าสามนี่เล่นแบบโง่ๆเลยคือเราจะเล่นเป็น dumbbell bicep curl ยกปกติ สลับกันผมจะเล่นมอน15 ทีแต่น้ำหนักขึ้นทุกเซตเล่น4 3-4 เซตเดี๋ยวมาดูกัน เอาลูกสัก2แล้วกันกำลังพอดี ให้ดู เล่นตรง
So what the hell? Why you hating on the rooftop by yourself? You by yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell?
ท่าเนี้ย มันจะเข้าที่หน้าแขนเต็มๆเลยใครแขนด้อยอ่ะมายืนเล่น basic ก่อนเป็นท่า basic พื้นฐานแล้วหน้าแขนจะเต็ม นะฮะ นะ สังเกตดูว่าเส้นกล้องเข้ามาดูเส้นด้านแขนนี้ เห็นมันจะตึงไปหมดเลย เวลาที่เลือดคลั่งมันทำให้กล้ามขยายโดนสูบเหมือนสูบเลือดเข้าไปสูบลมเข้าไป นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ นะฮะ นะฮะ วันนี้ ยิมก็มีแฟนรายการ ฟีฟ่านะครับ เกม ฟีฟ่านี่อยากเป็น IFBB Pro เกมนี่เป็น IFBB Pro นานแล้ว อันนี้กอหวายเป็นคุณครูหื่นกาม <laughs> บ้ากามนะเนี่ยกอหวายนี่จะ รักไม่ยุ่งอย่างมุ่งอย่างเดียวเลย ท่าสุดท้ายของหน้าแขนวันนี้ก็คือ hammer มันทำให้ช่วงนี้ใหญ่ forearm ให้เข้ามาดูช่วง forearm เนี่ยขึ้นยากมากบางคนไม่มีคือไม่มีเลยแต่ถ้ามีก็คือมันจะเท่อย่างนี้ <laughs> ผมพูดเองนะเท่ได้ผมพูดเองแต่ใครอยากมีก็ลองเล่นท่านี้ดูแล้วจะทำให้แขนหนา hammer เอาน้ำหนักที่พอดีนะ วิธีการยกง่ายๆเลย ชึด ยกสลับกัน
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now.
ตอนหลังๆฟอร์มเริ่มแกว่งเพราะว่าแรงหมดเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมาดูช่วงเนี้ย forearm ตัวเนี้ยมันจะขึ้น forearm ทั้งมัดใน มัดด้านนอก แล้วเวลาไปเล่นกีฬางัดข้อไม่มีแพ้เลยนะตัวนี้ใหญ่ นะเพราะว่า อีกท่าหนึ่งที่ฝึกตรงนี้ได้นะ ทุกคนรู้ไหมทำไง ทุกคนต้องกลับบ้านไปแล้วก็เปิดเข้าเว็บไซต์ Google แล้วก็ search แล้วก็บริหารข้อมือเองได้ที่บ้านเข้าใจปะ มันก็จะขึ้น อย่างนี้เลย เห็นไหม
So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the So what the hell? What are you waiting for now?
ครับก็ท่านี้เป็นท่าหลังแขนท่าแรกที่ผมเปิดเล่นวันนี้ ก็คือดัมเบล one arm overhead extension มันจะทำให้ แขนหนา เนี่ยนะให้ดูช่วงนี้ จะเป็นเหมือนฟันไดโนเสาร์ เนี่ยเห็นไหมช่วงนั้นเนี่ย นะฮะเวลาเกรกจะเห็น ลายกล้ามเนื้อก็มาจากท่าพวกนี้ก็จะฝึกอยู่15ครั้ง 3-4 เซตตาม feel เลยถ้าเราหมดก็เล่น3ถ้าไม่หมดก็เล่น4ก็เอาไปเล่นตามนะ
What the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? By yourself. Always waiting for the one, but I got news for you.
I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell are you waiting for?
จะได้ช่วงตรงนี้ tricep นะฮะพยายามเล่นสลับแขน4เซตอันนี้เซต2ละแต่ถ้าต่อไปก็ไปดูว่าจะพาไปฝึกอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง มาถึงท่าที่2ของหลังแขน ก็จะเล่นเป็นคว่ำมือเป็น cable push down ใช้น้ำหนักที่หมดแรง15ทีจะเน้น rep กลางๆแล้วโฟกัสให้โดนช่วง tricep ถ้าเราจับคว่ำมือเนี่ย มันจะโดนครึ่งหนึ่งของตรงนี้แต่ถ้าเราหงายมือจะโดนตรงนี้ละ ไอ้ตรงที่มันเป็นเหนียงอ่ะเหมือนจุดที่แบบเซลลูไลท์หรือไขมันเยอะที่สุดก็จะอยู่ตรงนี้เวลาจับหงาย แต่จะเล่นท่าจับคว่ำก่อน
So what the hell? Why you hating on the
ตัวนี้เล่นคว่ำมือโดนครึ่งนี้ถ้าหงายมือจะโดนตรงนี้ นี่มันโดนเนี่ยนี่ฮะเราอยู่กับแชมป์ประเทศไทย โอ้แชมป์ไหม ดูดิเขาไม่สนนะแชมป์ เนี่ยแชมป์เขาไม่หันให้กล้องด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ย ก็เนี่ย สองคนเนี้ยก็ถ้ากระจกยิมซ้ายขวาก็เต็มทั้งกระจกอ่ะ เนี่ย <laughs> เมื่อกี้จับคว่ำมือไปแล้วใช่ไหมทุกคน พอจับคว่ำมือปุ๊บมันจะได้ตรงนี้ แต่พออยากหลังแขนเต็มขึ้นอีกมิติหนึ่งให้มันแบบเป็นฟันปลาฉลามกินยาวขึ้นมาเนี่ยต้องจับหงายมือเดี๋ยวได้ดู เนี่ยจับหงายมือนะ
Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. Some Chardonnay, we camping The parking lot, leave traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself?
ท่าสุดท้ายชอบปิดด้วยท่านี้ rope เชือก rope เอามาเล่นเป็น rope tricep extension ไอ tricep push down หลังแขนนะมันจะเป็นเหมือนตัวแต่งส่วนท่าอื่นจะเป็นที่เล่นมาจะเป็นท่าหลักๆหมดเลยตัวนี้แต่งมีรายละเอียดไม่มีรายละเอียดอยู่ที่ท่านี้ด้วยมาดูกัน
Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? What are you waiting for now? And what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging?
ครับก็ วันนี้ก็เล่นหน้าแขนหลังแขนไปแล้วก็อยากให้ผู้ชมที่มารับชมเทคนิคฝึกแขนในวันนี้ก็เอาไปเล่นตามนะครับมันก็จะพัฒนาดีนะครับอย่างน้อยก็เล่นแบบจบท่าที่สอนไปเนี่ย รับรองว่าได้อะไรมากกว่าที่เล่นเองแน่นอนนะ นี่ ขึ้นแล้ว นะ
On the rooftop by yourself, always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? Are you waiting for the hell?
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ลองเอาไปฝึกตามนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้คุณ Muscle Man ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
So what the hell? Why You hanging on the rooftop by yourself, you by yourself. Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell?
บรรยากาศโคตรดี เวทเสร็จแล้วนะฮะ ก็กำลังเดินกลับรถ ก็จะไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็จะไปตัด vlog นี่แหละที่กำลังพูดอยู่ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเดินบนฟุตบาทก่อนเพราะว่ารถมาแล้ว บรรยากาศโคตรดี คิดว่าอยู่ LA ก็อยู่ LA จริงๆอ่ะ101นะครับผม เป็น วันที่ good day เล่นหลังแขนเสร็จแล้ว เอาไปเล่นตามไว้นะทุกคน เล่นง่ายมาก